ส่งท้ายห้าแปดปีนี้พวกเราทั้งสี่โชคดีหนักหนาอวยพรร้องเล่นเต้นหาสนุกเพื่อลาปีห้าแปดไป
อวยพรให้ทุกทุกท่านมีความสุขสันต์สมดังตั้งใจเตรียมพร้อมต้อนรับปีใหม่ชาวสมุยสดใสจิตใจเบิกบาน
รวยสักใครใหญ่ รวยสักเท่านี้ใครใหญ่รวยสักใครใหญ่ รวยสักใครใหญ่จับใหญ่
ห้าเก้าเข้าใกล้มาแล้วตั้งจิตแน่วต้อนรับปีใหม่ห้าแปดก็เลื่อนออกไปสุขสันต์ปีใหม่คนไทยทั่วกัน
ปีใหม่ขอให้มีความสุขไร้โรคทิ้งทุกข์มีสุขดังฝันห้าเก้าสุขทุกคืนวันเขาดาวร่วมกันเสียงลั่นชัยโย
สีโพธิ์ดำพวกเราคือสีโพธิ์ดำสีโพธิ์ดำเรามากันสีโพธิ์ดำสีโพธิ์ดำพวกเราคือสีโพธิ์ดำสีโพธิ์ดำยังไงก็สีโพธิ์ดำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่านะครับผม พวกเราสีโพธิ์ดำ วันนี้วันนี้ฝรั่งมาเยอะ
วันนี้ฝรั่งมาเยอะ
สมุยไงสมุย
อ่า คนไทยก็ไม่น้อยนะครับวันนี้นะฮะ
เออ
เราทักทายฝรั่งดีกว่า
เออ
ทักทายฝรั่งเลยเหรอ โอ้พี่ปรึกษาผมยัง
ลองดูไหมครับ
อ่ะลองดูลองดู
Good evening.
Yeah.
Ladies and gentlemen.
Yeah. Please welcome สี่โพธิ์ดำ
Yeah, I'm glad to be here.
Yeah.
Yeah, so happy to be here.
Yeah.
And thank you so much for coming.
Yeah.
Yeah.
Yes, yes.
Yeah.
And today,
Today,
you want to sing?
Yes, absolutely.
Yeah.
Yeah.
ได้แค่นี้แหละ
Oh,
Yeah. Yeah, okay. Thank you.
วันนี้ก็มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับ
ใช่
เป็นการที่พวกเรามาร่วมกันเคาน์ดาวน์เนาะ
ถูกต้อง
ก็มาเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันในวันนี้
ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ตัวผมเองมาสมุย
ใช่
ใช่นะตื่นตาตื่นใจตั้งแต่ลงสนามบินนึกว่าลงสนามบินที่รีสอร์ทเลย
นี่ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วย
นะครับผม
เอาสาวๆสมุยส่งเสียงได้แล้ว
Yeah.
น่ารักมาก
ดีมากจริง
เอาล่ะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาทางด้านนู้น
ครับผม
นะครับเดินเข้ามาดูพวกเรานะ
ใครอยู่ด้านนอกนะตอนนี้นะครับสี่โพธิ์ดำมาแล้วนะฮะเดินเข้ามาเลยครับผมวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะฮะ
ครับ ตอนนี้ประกาศเหมือนโชว์ลิเกครับผม
ครับผม
ฮะ
ครับผมเอาละตอนนี้มีป้ายไฟด้วย
ใช่ ไปไปเรียงรายกันสวยงาม
นี่มาจากกรุงเทพกันเลยนะคะ
ใช่
นะฮะ
นี่ตัวจีนี่นะฮะ พี่แก้มกับการรวมกันได้ได้เหมือนกันได้ได้เหมือนกัน นะครับผม
เออ อ่ะเอาล่ะวัน่นี้เรามีเพลงมากมาย
ใช
อ่ะ
มามอบความสนุกให้กับทุกคนสัญญานะว่าวันนี้เราจะส่งท้ายปีเก่าด้วยความสุขร่วมกันร้องเพลงตามกันไปเต้นตามกันไปโอเคหรือเปล่าครับสมุย
โอเคเปล่า
ขอดังกว่านี้หน่อยโอเคเปล่า
โอ้มีคุณพี่คนหนึ่งปากสีฟ้าแล้วยืนรอนานเหรอครับหรือว่าอะไร
นะครับ
ไม่เป็นแฟชั่นเขา
เป็นทีม
โอเค
เป็นแฟชั่น
ไง
โอเค
เป็นแฟนคลับนะ
เป็นขับใครครับ กันนะ
อ่า
อ่า ก็เป็นสีฟ้าไง
เขารู้ว่าผมชอบสีฟ้าไงเขาเลยคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทาสีปากเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
อ๋อ เออ
จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเหมาะสมกับการที่จะมาทา
เก๋เก๋เราเรา strong อย่าไปสนใจค่ะเรา strong
มันเป็นแฟชั่น ใช่ มันเป็น
ครับ
เราทำดี
แฟชั่น
น่ารัก
มากจริง
รักมากรักมาก
อ่ะเอาละผมว่าหลายคนพร้อมแล้วตรงนี้
ครับ
เราจะเริ่มร้องที่ใครกันก่อน
พี่ว่า
เริ่มที่ใครอ่ะ
อ่ะน้อยออก
เริ่มเริ่มจากคนที่
ไม่ออกครับ
กินเก่งที่สุดดีกว่า
อ่า
ทำไมถึงเริ่มด้วยประโยคนี้ทำไมถึงเริ่มด้วยกฎเกณฑ์นี้อ่ะ
เอ้า คือพี่ว่ามันเหมาะกับงานนี้มากๆ
อ่า
คือเขาดาวเนี่ยเป็นงานเป็นฤดูกาลของการเฉลิมฉลอง
ความอุดม
ใช่
แล้วก็
สมบูรณ์
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่า
อ่า
คนที่กินเก่งรอบสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเขาจะแย่งอาหารคนดู
ครับผม
พร้อมไหมฮะโดมครับ
ต้องเริ่มก่อนพร้อมครับผม
ไม่งั้นขอเสียงให้กับโดมด้วยกัน
ฮะ
เย้ มาสนุกกันดีกว่าครับ